สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในวิชา โอเน็ต ปีการศึกษา 2563 นะครับในหมวดของ วิชาวิทยาศาสตร์รหัสวิชา 05 ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เฉพาะใน วิชาที่เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับซึ่งข้อสอบนี้เป็นข้อสอบจริงในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับ โดยข้อสอบเหมือนเดิมมีปรนัย 5 ตัวเลือกข้อละ 2.2 คะแนนแล้วก็แบบเชิงซ้อนนะครับ 1 ข้อมี 3 ข้อย่อยข้อละถ้าได้ถูกก็ได้ 4.1 คะแนนนะครับ เป็นการเริ่มข้อสอบที่ข้อที่ 18 นะครับเรามาดูซิข้อที่ 18 วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวตรงซึ่งกราฟแสดงความเร็วของวัตถุต่างๆดังนี้นะครับนี่คือความเร็ว v เวลา t นะครับลักษณะดังรูปโจทย์ถามว่า ข้อใดระบุเวลาที่ วัตถุมีความเร่งเท่ากับ0แล้วก็ระบุช่วงเวลาแรงเฉลี่ยได้เพราะนั้น พอ ขึ้นมาแล้ว ถึงวินาทีที่6นะครับ เริ่มติดลบ แล้วก็ นิ่ง นะครับจะได้อยู่3พาร์ท3สี เพราะฉะนั้น ตำแหน่งนี้เดี๋ยวครูเอาเป็นตำแหน่งสีแดงเลย นะครับ สีแดงอันนี้ การหาความชัน slope นะครับ เดลต้า y by เดลต้า x ซึ่งตำแหน่งของ y นะครับก็คืออยู่ที่ -2 ตำแหน่ง ของ x อยู่ที่ 1 เพราะฉะนั้นค่า slope จะได้เท่ากับ -2 นะครับใช้ -2 แสดงว่าได้ความหน่วง ได้ความเร่ง ความหน่วงอันนี้ -2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ค่าของความหน่วงและ นะครับ คราวนี้ตำแหน่งสีเขียว ตำแหน่งนี้ ค่าที่ได้ slope นะครับไม่มีความชันเลยมีค่าเป็น0นะครับ คราวนี้ตำแหน่ง โจทย์บอกว่าเวลา ที่ใช้ความเร่ง เวลาที่ใช้ ความเร่งณ วินาทีที่ความเร่งมีค่าเป็น0ความเร่งมีค่าเป็น0จะใช้เวลาอยู่ที่ <coughs> ช่วงเวลาที่6ถึง7วินาที6ถึง7วินาที นะครับตรงนี้ 2ตัวนี้ แล้วก็เวลาที่ความเร่งมีค่าเป็น0เลย ความเร่งมีค่าเป็น0เลยก็คือตำแหน่งนี้ เริ่มมาที่ วิที่8นะครับ วิที่8โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ5นะครับณเวลา8วิ ช่วง6ถึง7นะครับมาดูข้อถัดไปข้อ19วัตถุ A วัตถุ B วางทับ ดังภาพนะครับโดย B มีน้ำหนักเป็น2เท่า นะครับเราจะได้ตำแหน่งของ B มีเท่ากับ2เท่า ของ A ข้อใดกล่าวถูกต้อง แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ A มีทิศทาง ขึ้นไม่ใช่แล้วนะครับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ B มีทิศทางขึ้นก็ไม่ใช่ละเพราะส่วนทางกันนะครับ แรงที่วัตถุกระทำต่อพื้นขนาดมากกว่าแรง ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแรงที่วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B มีทิศทางเดียวกันไม่ใช่ละนะครับมีทิศทางลงนะครับ แรงที่วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B มีขนาดมากกว่าเพราะนั้นตัวนี้จะมีขนาดที่ เท่ากันเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ 3นะครับตัวนี้มี2เท่า ต่อไป ข้อ 20 แบบจำลองของโลกและดาวเทียมมีลักษณะดังรูปนะครับ โลกและดาวเทียม ดาวเทียมมี2จุด โจทย์ถามว่ากำหนดให้ดาวเทียมทั้งสองมีมวลเท่ากัน ดาวเทียมแต่ละดวงเคลื่อนที่รอบด้วยอัตราเร็วคงตัวนะครับ ครูให้นักเรียนร่วมอภิปรายเกี่ยวกับวงโคจรของดาวเทียมในแผนภาพข้างต้น ซึ่งนักเรียน3คนพูดมาอย่างนี้นะครับ ไก่บอกว่า ขณะดาวเทียม A ความเร่งตั้งฉาก B น้อยกว่า คมนะครับ B น้อยกว่า A นักเรียนคนใดกล่าวถูกต้อง เดี๋ยวมาไล่ทีละอันเลยนะครับ ไก่ดาวเทียม A โคจรรอบโลกนะครับโจทย์ว่าจะมีความเร่งในทิศ ตั้งฉากเขาบอกว่าทิศของมัน นะครับ ความเร่ง จะ มีทิศเดียวกัน นะครับกับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง กับแรงเข้าสู่ แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่ละต่อไปนะครับ ไข่ อัตราเร็วในดาวเทียม A น้อยกว่า B มีโอกาสคนนี้มีโอกาสนะเก็บไว้ก่อน แรงโน้มถ่วงระหว่างดาวเทียม B นะครับของโลกน้อยกว่า มาดูดาวเทียมสินะครับ ดาวเทียมนะครับยิ่งโคจรก็บอกว่า ห่าง จากโลกเท่าไหร่ นะครับ ดาวเทียมยิ่งโคจรห่างจากโลกเท่าไหร่ ยิ่งมีอัตราเร็วของดาวเทียมลดลง ยิ่งมีอัตราเร็ว ของ ดาวเทียมเป็นไงครับ ลดลง นั่นแสดงว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 2 ของไข่เท่านั้น นะครับของไข่เท่านั้น ต่อไปข้อ 21 นะครับ อิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่เป็นแนวตรงจากจุด O ไปยังจุด A แล้วก็แกน Y ดังภาพมุมมอง 3 มิติแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะให้ดู พื้นผนัง Y Z พื้นระนาบ X Y โจทย์ถามว่ามีทิศพุ่งอย่างไรเดี๋ยวมาดูซินะครับ แกน x แกน y นะครับประจุลบจะใช้มือขวาเราบอกว่าประจุลบ จะใช้ มือขวาแล้วกลับทิศนะครับแล้ว กลับทิศนะครับ เพราะนั้นอิเล็กตรอนแบบนี้ภาพที่เกิดขึ้นนะครับผนังแนวตรงนี้ทิศของ B จะได้แบบนี้ จะได้กรณีแบบนี้นะครับทิศของ B ขึ้นไปข้างบน เพราะนั้นจากภาพถ้าต้องการให้อิเล็กตรอนเบนเข้าหาผนังโดยใช้สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กจะต้องมีทิศอย่างไรทิศก็คือพุ่งขึ้นตามสมการตัวนี้จากสูตรนะครับ จากสมการ F เท่ากับ Q V B สนามแม่เหล็กโลกนะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้นะครับ ทิศของ นิ้วนะครับเรามาดูซิ ทิศของนิ้วโป้ง นะครับ คือทิศของแรง ทิศของแรง นะครับถ้าเรามาดูตัวนี้นะครับ4นิ้วเรียบหา V นะครับ4นิ้วเรียบหา V เพราะฉะนั้นทิศของ V จะขึ้นอยู่ตามทิศ Z นี่คือโจทย์ข้อนี้นะครับนี่ ทิศของ Z แบบนี้นะครับทิศขึ้นข้างบน ต่อไปข้อ 22 นะครับ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ เกิดโดย 2 ตัว รวมกันแล้วก็เป็น He ฮีเลียมพร้อมกับปล่อยไฮโดรเจน แล้วก็มวลพลังงานออกมา M ใหญ่คือมวลรวมของนิวเคลียสนะครับ แล้วก็ C ก็คือความเร็วแสง3 คูณ 10 กำลัง 8 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณา M ใหญ่ตัวนี้ ข้อใดแสดงสมการในปฏิกิริยาข้างต้นนะครับ มวลรวมก่อน เกิดปฏิกิริยาได้ถูกต้อง นะครับ ก่อนเกิด เรามาดูก่อนการรวมตัวกัน เพราะฉะนั้นการรวมตัวกันเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยา ฟิวชันนะครับ รวมฟิวชัน แตกตัวคือฟิชชันนะครับ รวม เพราะฉะนั้นสมการที่ได้นะครับ สมการที่ได้ He มวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยานะครับ มวลรวมก่อนเกิดปฏิกิริยาโจทย์ให้มาก็คือ 0.001 นะครับ จากสมการ E เท่ากับ เดลต้า M หรือ mc square นะครับ ซึ่งมวลในกรณีนี้ก็คือมวล ก่อนลบ มวลหลังนะครับ แล้วคูณด้วยความเร็วแสงเข้าไป โจทย์ให้พลังงานมาคือ 0.001 mc กำลังสองนะครับ นั่นแสดงว่าถ้าเรา ได้ค่าตัวนี้ย้ายข้าง นะครับ มวล ก่อนที่ได้จะมีค่าอยู่ 1.001 มวลหลัง นะครับ มวลหลัง ซึ่งก็จะได้อยู่ค่าประมาณ 2 ตัวนี้ นะครับ 2 ช้อยนี้ เรามาดูช้อยข้อ 2 He นะครับ เลขข้างบนเลขข้างล่างรวมแล้วต้องเท่ากันนะครับ keyword นะครับ เลขข้างบน เลขบน กับเลขล่างเหมือนครูใบหัวเลยเนาะนะครับ กับเลขล่าง จะต้องรวมกันรวมแล้วต้องเท่ากัน รวมแล้ว ต้องเท่ากัน 2 ตัวนี้รวมแล้วต้องเท่ากับตัวนี้นะครับนี่ เลขบนเลขล่าง เพราะนั้น 2 3นะครับใน5บน นะครับ5 2 2มาดูครับว่า4 3 3 2 2นะครับได้4เป็น6ตัวนี้เป็น6นะครับ ด้านล่างเป็น2 2 2แล้วก็เป็น2นั่นแสดงว่าเท่ากันแล้ว ตัวนี้ ข้อความต่างของตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ข้างบน2ข้างล่างเป็น2นั่นแสดงว่าฝั่งนี้เป็น4แต่ข้างล่างฝั่งนี้เป็น3เพราะนั้นไม่ใช่ ตัวนี้2 2 2แล้วก็2ข้างบนเป็น2 4เป็น6 3 3เป็น6นั่นแสดงว่าส่วนบนส่วนล่างเท่ากันตอบข้อที่4นะครับนี่คือวิธีการหา เลขมวลเลขอะตอมเอามาบวกกันถ้าสมการสองฝั่งเขาเรียกว่าการดุลสมการถูกต้องนะครับ ต่อไป ข้อถัดไปข้อ 23 นะครับการทดลองปรับแผงโซลาร์เซลล์ดังรูปมีกระจกเงามีพื้นนะครับมีรูปแบบต่างๆนี้เขาบอกว่า โดยปรับมุมระหว่างเงาพื้น องศาต่างๆวัดความเข้มที่ตกบนแผงโซลาร์เซลล์ได้ดังภาพ นะครับ ได้ดังภาพเลย 90 80 70 60 50 องศาแล้วก็ความเข้มแตกต่างกันไปคราวนี้มาดูซินะครับ ถ้าเรามาดูความเข้ม ถ้ามาดูความเข้ม นะครับ ตำแหน่งที่มันมีค่าเพิ่มขึ้น คือตำแหน่งนี้ เพิ่มขึ้น นะครับ และในขณะเดียวกัน ค่าก็จะ เป็นไงครับลดลงและ ค่าก็จะมาลดลงตามกรอบ นะครับถ้าช่วงนี้ช่วงสีแดงตรงนี้นะครับ ช่วงนี้แนวโน้มเพิ่มขึ้น ดูนะครับ แนวโน้มจะ เพิ่มขึ้น เพราะนั้นก็เลยไล่ตั้งแต่กี่องศาไปตั้งแต่ 60 องศา ไปจนถึง70นะครับ แล้วก็พอเริ่มชัดจริงๆก็จะมา70ถึง80นะครับที่เริ่มชัดแล้วก็มาลดลงนิดหน่อย ตัวนี้นะครับ ต่อไปถ้าตำแหน่งนี้ นะครับแนวโน้มจะลดลง เรามาพิจารณาจากความเข้มแสงแล้วก็ปรับองศาได้แบบนี้นะครับเพราะนั้น โจทย์ถามว่า ถ้า มุมคงตัวความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มแสงกับพลังงานไฟฟ้า นะครับที่แผงสุริยะเป็นอย่างไร นะครับแต่กระจกเงาทำมุม 60 องศาอยู่แล้วเพราะนั้นต้องควรปรับกระจกเงาอย่างไรเป็นเหมือนกัน ทดลองวิทยาศาสตร์เลยนะครับทดลองโครงงานเลย ความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มแสง นะครับ ความเข้มแสงดูนะครับ ความเข้มแสง นะครับ กับพลังงานไฟฟ้า กับพลังงาน ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าปรับระยะ มากที่สุดก็คือ60ใช่ไหม60ถึง80องศาจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะฉะนั้น60ถึง80องศา ก็จะมี2ตัวนี้นะครับ60ถึง80องศาคราวนี้ อยู่ความสัมพันธ์แบบตรงข้ามหรือทิศทางเดียวกันและเหลือ2ข้อ2ช้อยนะครับ ความสัมพันธ์แบบทิศตรงข้ามความเข้มกับพลังงาน2ตัวนี้จะไปด้วยกันนะครับ2ตัวนี้จะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์2ความเข้มกับพลังงานไฟฟ้าก็จะตามกันที่มุม60ถึง80องศานะครับนี่คือข้อนี้ถัดไปข้อ24ครับ ข้อ24คลื่นมาดูซินะครับ คลื่น2คลื่นเข้าหากันมีอัตราเร็ว 0.1 เมตรนะครับ 0.1 เมตรต่อวินาที ซึ่งภาพ t เท่ากับ3วิ t เท่ากับ3วินะครับตัวนี้นี่ 0.1 เมตรแต่ละช่วง 0.1 เมตร จากภาพคลื่นที่เวลา t เท่ากับ0วินาทีที่อาจเป็นไปได้แล้วก็ระบุประเภทของการรวมคลื่นที่เกิดขึ้นณเวลาโจทย์บอกว่า3วิ โจทย์ไหนถูกต้องนะครับ3วินี้ แบบเสริมกันดูซินะครับแบบเสริม ไม่ใช่ละ นะครับแบบเสริม จากรูปที่2 3วิภาพนี้ แบบเสริมกันนะครับต้องเกิดการหักล้างกัน นะครับ ต้องหักล้างกันนะครับถึงจะเป็นเหมือนโจทย์นะครับ ถึงจะเหมือนกับโจทย์ที่ตั้งจะต้องหักล้างกันเพราะนั้น ไม่ใช่ละนะครับ ต่อไปข้อ3 ณ 3 วิภาพนี้ หักล้างกัน นะครับถ้าลักษณะภาพยิงมาฝั่งซ้ายยิงมาฝั่งขวาในเวลา0จะต้องแบบเสริมนะครับ ถ้าภาพนี้เป็นแบบเสริมนะครับถึงจะเป็นเหมือนโจทย์ต้องเป็นแบบเสริมกันต่อไป ข้อที่4จากเส้นด้านล่างนะครับฝั่งนี้ด้านบนแล้วก็ตำแหน่ง2ตำแหน่งมาชนกันที่เวลา3วิเกิดการหักล้างกันเนี่ยถ้าแบบนี้ลักษณะถูกต้องนะครับตอบข้อที่4นะครับตอบข้อที่4ต่อไปข้อที่5นะครับในเวลา t นะครับ เดี๋ยวครูรับสายโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลครับครับ โอเคครับให้เล่นก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับครับ ครับ โอเคมาคุยกันต่อนะครับ เพราะนั้นในเวลา3วินาทีภาพนี้เกิดการเป็นแบบเสริมไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วเพราะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่4นะครับข้อที่4ใกล้หมดแล้วอดทนอีกนิดนึงนะครับเด็กๆต่อไปข้อที่25เป็นเรื่องแสงและแสงความยาวคลื่น นะครับ สี กำหนดความยาวคลื่นในตารางสีแดง สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินสามสีนี้นะครับแดงเขียวน้ำเงินวัตถุชนิดหนึ่งสามารถดูดความยาวคลื่นในช่วงนี้นะครับมีสารสีใดถ้าตาคนปกติมองวัตถุแสงสีขาวแล้วก็ เซลล์รูปกรวยไวต่อการกระตุ้นนะครับจากปกติ สีของวัตถุเดี๋ยวมาดูซินะครับ สีของวัตถุ สีของวัตถุคือนะครับสีที่สะท้อนเข้าตาเรา นะครับ คือสี ที่สะท้อน เข้าตาของเรานะครับสะท้อนเข้าตาของเราเพราะฉะนั้นวัตถุในโจทย์ดูดกลืนแสงสีอะไรลูก ดูสินะครับ จากโจทย์ ดูดกลืน สีถ้าเราดูภาพสีอะไรครับ สีน้ำเงิน นะครับ ดูภาพ เกิดสีน้ำเงินเพราะว่าอยู่ในช่วงของนี่400ตรงนี้ นะครับนี่ ในช่วงนี้ดูดกลืนสีน้ำเงินเข้าไปตามโจทย์ตัวนี้นะครับ ตามโจทย์ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงิน ทำให้เซลล์รูปกรวยนะครับ ทำให้เซลล์ รูปกรวย ที่ไวต่อแสงสีเขียว ที่ไวต่อแสง สีเขียวนะครับและก็สีแดง เป็นไงลูกสองสีนี้นะครับถูกกระตุ้น เพราะว่ามันเก็บสีน้ำเงินไปแล้วสองสีถูกกระตุ้นตาเราจึงมองเห็นนะครับ ตาเราจึง มอง เห็นนะครับแดง บวก เขียว นะครับซึ่งแดงบวกเขียวก็กลายเป็นสี เหลืองนะครับ แดงบวกเขียวกลายเป็น สีเหลือง เพราะนั้นสีเหลืองมีข้อไหนสีเหลืองมาดูซิ สีเหลืองสีเหลืองเพราะนั้นช้อย ตัดออก3ตัวนะครับ สีเหลืองเซลล์รูปกรวยที่ถูกกระตุ้นนี่เพราะนั้นนักเรียนสามารถเดาได้เลยว่าเนี่ย แดงกับเขียวมันคือเหลืองนะครับนี่เวลาเราเดา ก็เดาคำตอบได้เพราะนั้นตอบข้อ2นะครับตอบข้อ2ถัดไปข้อ26นะครับ สายลับคนหนึ่งมีรีโมทที่สามารถควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ X โดยใช้อินฟราเรดมีค่าความถี่ค่าหนึ่งนะครับอินฟราเรด แต่สายลับพบว่าอุปกรณ์ตัวนี้ถูกเก็บในกล่องแก้ว ที่เป็นกล่องสุญญากาศนะครับไม่มีอากาศเข้ามา จากสถานการณ์นี้พบว่ารีโมทของสายลับสามารถควบคุมการทำงานอุปกรณ์ X ภายนอกได้ B อินฟราเรดเคลื่อนที่ในอากาศนอกกล่องด้วยความเร็วที่มากกว่าภายในเนื้อแก้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจากพิจารณานี้มันเป็นข้อความที่ ถูกต้อง นะครับเป็นข้อความที่ถูกต้อง จากข้อมูลข้อความใดไม่ถูกต้องเพราะเหตุใด A ไม่ถูกต้องเพราะรีโมทไม่สามารถ ควบคุม X ได้เนื่องจากรังสี X นะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ในสุญญากาศได้ รังสีเดี๋ยวมาดูต่อ A ไม่ถูกต้องเพราะรีโมทตัวนี้ไม่ใช่ละนะครับ ไม่ใช่ละ เพราะรังสีอินฟราเรดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอินฟราเรด อินฟราเรด เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับเป็นคลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้า เพราะนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเคลื่อนที่ผ่านสุญญากาศได้ เคลื่อนที่ผ่าน สุญญากาศ ได้ นะครับ ต่อไป B ไม่ถูกต้องเพราะรีโมทไม่สามารถควบคุม X ได้เนื่องจากรังสี X เคลื่อนที่เปลี่ยนไปตัวนี้มันจะมีเท่าเดิมนะครับ ค่าความถี่เพราะความถี่ไม่เปลี่ยนแปลงในทุกกรณี B ไม่ถูกต้องเพราะสีไม่มีเพราะนั้นชัดเลยตอบข้อ5ลูกนะครับ ตอบข้อ5นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เร็วกว่าอันนี้อากาศเร็วกว่าโอเคนะครับถัดไป ข้อ41 41เป็นกรณี คะแนนนะครับ เยอะกว่า ตินทำการทดลองเพื่อทดสอบการได้ยินของตนเองโดยตั้งค่าให้แหล่งกำเนิดเสียงมีระดับ 20 เดซิเบลแล้วก็ค่อยๆปรับความถี่ ไปเป็น 2,000 นะครับ ปรับไป ตามโจทย์ที่กำหนดตินได้ยินดังภาพระดับเดซิเบลนะครับ แล้วก็ frequency ความถี่ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จากข้อมูลเรามาดูก่อนตัวไหนใช่ไม่ใช่นะครับ ข้อ นี้นะครับยัง เริ่มถึงขีดเจ็บปวด ฝั่งนี้นี่เริ่มถึงขีดเจ็บปวดแล้ว นี่ตัวนี้นะครับนี่ เริ่มถึงขีดเจ็บปวดเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูลักษณะตรงนี้เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ยินละ ฝั่งนี้ไม่ยิน นะครับ เริ่มขีดของการได้ยิน นะครับแล้วก็ค่อยเริ่มเจ็บนะอันนี้เริ่มเจ็บ อันนี้เริ่มเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นในการทดลอง ข้อแรก การทดลองนี้ถ้าให้ระดับ เสียง 20 เดซิเบลเริ่มต้นตินจะไม่ได้ยินเสียงแต่เมื่อปรับความถี่ เรื่อยๆตัวนี้ไม่ใช่เลยนะครับจะได้ยินเสียง นี้ไม่ใช่ ในการทดลองช่วงความถี่ 20-40 ตินจะได้ยินเสียง 20-40 นี่ นะครับนี่ ไม่ได้ยินเสียงเลย ตัวนี้ไม่ใช่ละ หลังจากการทดลองเสร็จบังเอิญกดปุ่มกำเนิดผิดพลาดทำให้ความถี่ 100 แล้วก็ระดับเสียง 100 เดซิเบล ปวดหูทันทีดูสิ นี่เริ่มปวดหูแล้วนี่นะครับเริ่มปวดหูแล้ว เริ่มปวด นะครับ เพราะนั้นระดับความเสียงนี่จะเริ่มตั้งแต่ส่วนนี้แล้ว นี่เริ่มปวด นะครับ เพราะนั้น ไม่ใช่ละ นะครับ เพราะนี่คือแนวข้อสอบจริงในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับหวังว่านักเรียนคงได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกทำขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับในการสอบนะครับรักนะครับจุ๊บจุ๊บ